เลขพลังศุกร์แต่ไม่สนุกอย่างที่คิด เลขอะไรอยากรู้ไหม ครูทิพย์เฉลยให้ในคลิปนี้มาฟังกันค่ะ มาถึงคำถามแล้วหกหนึ่งหก ให้ความหมายว่าอย่างไร ใครก็ตามที่มีเลขหกหนึ่งหก อิทธิพลของศุกร์บีบดวงอาทิตย์อยู่ ศุกร์คู่บีบอาทิตย์ จึงทำให้ใครที่ใช้เลขนี้อยู่บอกเลยค่ะ ทำงานค่อนข้างจริงจัง มีวิสัยทัศน์กว้างไกล วางแผนแต่ค่อนข้างที่จะคิดมาก เพราะอะไรคะ บางคนบอกว่าหกหนึ่งเนี่ยด้วยอิทธิพลของหกหนึ่ง รวมกันเป็นเจ็ด มันกลายเป็นเสาค่ะ เสาช่างคิดช่างจำ ได้อิทธิพลของเสาที่แฝงอยู่ในพลังของเลข จึงทำให้มีลักษณะของ ทำอะไรไม่ใช่ทำช่วยๆง่ายๆ ต้องมีการวางแผนมีขั้นมีตอนก่อนที่จะลงมือทำ โดยเฉพาะเรื่องงาน ไม่ยอมให้หลุดเลย แต่ กลายเป็นความระวังตัว ความเครียดที่มีมากเกินไป ไม่เชื่อใจใครง่ายๆ พยายามอุตสาหะที่จะแบบทำงานด้วยตัวของตัวเอง ด้วยความที่ไม่เชื่อใจใครนะคะ จึงเหนื่อยอยู่คนเดียว แต่เขาบอกว่าเลขชุดนี้ ดีเด่นทางด้านเรื่องของการเงิน เพราะอะไรคะ ศุกร์เป็นเลขของการเงิน หนึ่งเนี่ยเป็นเลขของตำแหน่งหน้าที่การงาน แล้วบังเอิญเลขหนึ่งเนี่ย ถ้าสมมุติว่าอยู่ในตำแหน่งท้าย เขาจะอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมเรื่องของโชคลาภเงินทอง หรือตำแหน่ง เป็นตัวที่จะมาช่วยเสริม เรียกว่าคนคนนี้หน้าที่การงานจะมีโอกาสมากขึ้นที่จะได้ตำแหน่ง เพื่อมาเสริมเรื่องเงินทองของตัวเอง ทำงานอะไรออกมาก็มักได้รับการยอมรับเชื่อถือ สำหรับเรื่องงานเขาบอกว่ามีคนคอยช่วยเหลือ support ดีค่ะ เรื่องงานเป็นนักวางแผนนักวิเคราะห์ แล้วถ้าเลขชุดนี้บังเอิญไปอยู่ในตำแหน่งของความรัก คุณรู้ไหมว่าจะส่งผลอย่างไร คนชอบวิเคราะห์ มันก็คิดหนักไปหมด อะไรก็ตามมักจะเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ในการมาตัดสินใจ เขาจะไม่ใช้หัวใจตัดสินเพียงอย่างเดียว ทุกอย่างจะมีเหตุและผลในการตัดสินใจ ชุดนี้ถ้าอยู่ในโหมดของความรัก เขาบอกว่าคู่มักจะอายุต่างกันหลายปี แม้ในเรื่องของความรักก็ไม่รอดจากเรื่องผลประโยชน์ที่จะต้องสอดคล้องกับการใช้ชีวิตของคนที่ใช้หกหนึ่งหก มีโอกาสที่จะป่วยด้วยโรคระบบภายใน เช่น มดลูก ต่อมลูกหมาก นิ่ว ไต กระเพาะปัสสาวะ ระบบสืบพันธุ์ สำหรับใครที่ใช้เลขนี้ แนะนำอย่าเครียดค่ะ แล้วชีวิตจะดีขึ้น มีคำถามมีข้อสงสัยฝากไว้ใต้คลิป ครูทิพย์จะมาตอบ ยังมีคลิปดีๆ ที่จะอธิบายความเป็นตัวตนเจ้าของหมายเลขโทรศัพท์อีกในหลายๆเรื่องไม่ว่าทางด้านสุขภาพ หน้าที่การงาน โชคลาภ เลขอะไร มีโชคลาภด้านไหน สุขภาพคุณจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามคลิปต่อไปของครูทิพย์แปดเก้าห้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ